หลังจากวันเกิดเราจะไปเที่ยวกับพี่ทันสองคนใน
ย้อนหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ สองคนอาจจะยัง
เราไปที่ไหนกันมา
ยังไม่มี เพิ่งจะไปน้ำตกทีลอซูมา แล้วก็นี่อาจจะมีทริปแบบไปล่องแพที่กาญอีก เพราะว่านัดกับเพื่อนๆเอาไว้ แล้วก็จริงๆแล้วตั้งใจอยากไปญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ รอความเหมาะสมอีกทีนึงด้วยคิวต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ละครก็ค่อนข้างเร่ง
เห็นบอกว่าจะไปกันสองคนเลยจะมีทริปที่ไปกันสอง
สองคนยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี ส่วนมากจะไปกันหลายๆคนมากกว่า
พี่ทันไม่มีขอแบบอยากไปสวีทกับสองคนบ้างเหรอคะพี่ยุ้ย
พี่ทันก็แบบอยากชวนไปนั่นแหละ เขาก็อยากแบบ เอ้ย อยากพาไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้ว่าเราทำงานหนักอยากพาไปพักผ่อน แต่ด้วยแบบด้วยคิวด้วยอะไรต่างๆที่ตอนนี้มันยังยุ่งมาก ก็เลยยังไม่ได้ไป
อย่างทริปญี่ปุ่นนี้ plan ไว้จะไปช่วงไหนดีคะ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปมีนาคมนี้ แต่ว่าตอนนี้เลยไม่รู้ว่าจะยังไงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถ่ายละครก่อน
เขาไม่น้อยใจอ่ะคะ
อืม เขาไม่น้อยใจค่ะ เข้าใจ ต้องเข้าใจแหละ เพราะว่าเราทำงานตรงนี้เขาเองก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน อืม
พี่ยุ้ยล่าสุดเห็นไปรักษาอะไรกับสักอย่างเกี่ยวกับสมุนไพร
ยุ้ยทานยาสมุนไพรค่ะ แล้วก็พาจริงๆแล้วตั้งใจพาคุณแม่กับคุณยาย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ทันไปรักษาสมุนไพรที่เกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับดูแลสุขภาพเรื่องเรื่องสุขภาพต่างๆที่
อืม
ดีท็อกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสุขภาพรักษาโรคต่างๆที่เราเป็น อย่างทันเขาเป็นภูมิแพ้แบบหนักมาก ใต้ตาคือดำมาก
อืม
รักษาที่ไหนก็ไม่หาย กินยาอะไรก็ไม่หายอะไร
มันไม่เกี่ยวกับว่านอนไม่พอ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับระบบข้างใน
แล้วเขาขยี้ตาตลอดจนเหมือนเส้นเลือดฝอยมันแตก แตกจนแบบเลเซอร์ก็ไม่หายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คุณแม่ยุเองก็เป็นเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดโป่งใน ในร่างกายเดียวกัน คุณยายเองก็เป็นความดันโลหิตสูง เป็นไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การที่เราแบบพาคุณแม่กับคุณยายไปรักษาสมุนไพรเนี่ยทำให้เขาไม่ต้องรับยาเคมีอะไรแบบ
อืม
ใน ในสมัยใหม่อะไรเยอะแยะมากมาย
อันนี้ไปที่ไหนคะพี่คะ
ที่มูลนิธิไทยกรุณาที่กาญจนบุรีค่ะ
เออพอรักษาแล้วเป็นไงบ้างคะผลตอบรับ
อันนี้เราศึกษา
ก็อย่างน้อยๆเลยคือแข็งแรงขึ้น เพราะว่าไม่ต้องทานยาแก้ปวด ไม่ต้องทานยาอะไรมากขึ้น แต่ตอนนี้ก็ยังห่างๆไปบ้างแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาก็แข็งแรงขึ้นแล้วแทบจะไม่ต้องรักษาอะไรเลย
เริ่มรักษา เริ่มเริ่มไปเมื่อเดือน
จริงๆแล้วไปมานานมากแล้วค่ะ เป็นเป็นปีสองปีได้แล้ว
อืม
แสดงว่า
ค่ะ
อืม
ก็เห็นผลแล้ว
ค่ะ
เออเหมือนล่าสุดพอมีคนเห็นเราเข้าไปคนก็สงสัยว่าเออเราเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าเออติดอะไรหรือเปล่าอืม
อืม ยุ้ยเป็นภูมิแพ้แต่ว่าไม่ได้มากอะไร แต่ว่าอยากให้ทันกินยาสมุนไพร
อืม
แล้วก็อย่างแม่กับยายเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องทานยาตามแบบให้มีสารเคมีอะไรเข้าไปในร่างกายเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้พี่ทันก็ดีขึ้นแล้ว
ทันก็ ก็ดีขึ้น แล้วก็อย่างงูสวัสด์เนี่ยหลายๆคนจะห่วงว่าเขาจะฝังอยู่ใน
เออเออเออ
ร่างกาย แล้วทุกคนเป็นห่วงเยอะมาก เพราะมันค่อนข้างอันตราย
อืม
ตอนนี้ก็แบบก็ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
อืม
แสดงว่าตอนนี้ก็รักษาแบบสมุนไพรกับทางบ้านเลย
ก็รักษาแล้วก็พยายามจะไม่กินยาอะไรเยอะอะไร
อืมเรียกว่าก็พึ่งทางธรรมชาติเอา
พึ่งทางธรรมชาติดีกว่า แล้วก็
อันนี้ระยะ
เวลาต่อไปห่างว่าอีกกี่เดือนไปเจอทีอะไรอย่างงี้มีไหม
จริงๆแล้วตอนที่ไปกันเนี่ยไปทุกอาทิตย์แต่ว่านี่พอพอหลังจากที่ช่วงเปิดร้านแล้วก็พอร่างกายดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ห่างมาสักพักหนึ่ง
อืม อืม
แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะแบบถ้าทานได้ทุกอาทิตย์ก็จะดีมากแทบจะไม่ต้องช่วงที่ทานยาสมุนไพรนี่คือปวดหัวตัวร้อนนี่แทบไม่ต้องทานยาลดไข้เลย
อืม
แสดงว่ามันช่วยไปในตัวด้วย
ดีมากๆค่ะ
อืม ทางร้านเป็นไงบ้างคะตอนนี้?
ทางร้านก็ดีมากค่ะก็ลงตัวมากขึ้นแม่หายเหนื่อยแล้วแล้วก็ยุ้ยเองก็หายเหนื่อยขึ้นเพราะว่าตอนนี้เปิดมาได้เกือบหกเดือนแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มลงตัวแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลย
อืมคืนทุนทั้งหมด
อืม
ยังคะ ตอนนี้
คืนทุนได้ได้เยอะส่วนหนึ่งค่ะเพราะว่าลูกค้าน่ารักมากๆไปช่วยอุดหนุนไปช่วยให้กำลังใจกันเยอะมาก
อืม ส่วนตัวเราเองได้ไปเสิร์ฟ ได้ไปอะไรอย่างงี้ที่ร้านบ้าง
เสิร์ฟทำทุกอย่างแม้กระทั่งทอดเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ อา
เหมือนธุรกิจดีแบบนี้จะขยายเพิ่มไหมคะ
ขยายไหมคะอืม
ถ้าขยายจะเป็นรีสอร์ทมากกว่าที่อยากทำตอนนี้ร้านอาหารเริ่มอยู่ตัวแล้วแต่บอกตรงๆว่ายังเหนื่อยอยู่แต่ว่าในส่วนของรีสอร์ทตอนนี้ก็เริ่มปรับที่แล้วปรับที่แล้วก็วาดแปลนละแล้วก็ถ้าทุกอย่างลงตัวก็น่าจะปีนี้ละค่ะ
อืม อืม อืม
คือทำที่เดิม
ที่เดิมอยู่ในพื้นที่เก้าไร่
แล้วค่าไฟลดไหมคะ
อืม
ค่ะลดอยู่แล้วค่ะเต็มที่เลยค่ะถ้ารีสอร์ทก็คงจะเยอะอยู่
เออ อืม ตอนนี้วาง แพลน ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เริ่มวางแผนทุกอย่างแล้วค่ะเริ่มปรับที่แล้วก็เริ่มวาดแบบละ
อืม อืม อันนี้ใครหุ้นบ้างคะ?
จะทำ
ยุ้ยกับทันสองคนค่ะ
จะทำสักกี่ห้องยุ้ยรีสอร์ท
อยากให้ได้สักเต็มที่ก็สิบกว่าเกือบยี่เกือบเกือบยี่สิบแต่ไม่รู้ว่าที่จะได้หรือเปล่าเพราะว่ายุ้ยต้องปันส่วนเอาไว้ปลูกบ้านด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เรือนหอใช่ไหมคะ
ก็ถ้าถ้าได้แต่งค่ะ
เออ พี่ยุ้ยแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เราไม่มีพื้นที่ส่วนตัวไหมพี่?
ไม่ไม่ยุ้ยยุ้ยมีความสุขนะตอนแรกคิดว่าเปิดร้านอาหารจะวุ่นวายจะไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่พอทำแล้วเราก็มีความสุขอะ
อืม อืม
พอวันไหนปิดร้านแล้วโอ๊ยเหงาคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงไม่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องการความส่วนตัวอะไรมากขนาดนั้นเพราะเวลาที่ร้านปิดเราก็ได้อยู่กับครอบครัวแล้วอืม
อืม
โปรเจกต์เยอะกันนี้แผนแต่งยาวเลยสิยุ้ย
เหมือนเริ่มวาง
ก็สักพักหนึ่งยังไม่รีบ
เก็บเก็บเงินก่อน
เก็บเงินก่อน
พี่ยุ้ยเริ่มวางธุรกิจแบบเยอะมากเลยแบบเตรียมจะอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม ก็อยากวางรากฐานเราอายุเยอะขึ้นทุกๆวันแล้วก็งานละครตอนนี้เรารับน้อยลงเพื่อที่เราไปทำธุรกิจมากขึ้นเพื่อที่จะแบบวางรากฐานให้ตัวเองครอบครัวตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเราทั้งสองฝ่ายด้วย
อย่างนี้แสดงว่าอาจจะมีความคิดว่าเอออาจอยากจะลาวงการอะไรอย่างเงี้ย
ถามไปถามไปถาม
ไม่คิดเลยไม่อยากลาวงการเลยยังไงก็เล่นละครไปจนลุกมาจากเตียงไม่ไหวแน่นอน
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยอันนี้ที่ไหนนะคะสระบุรี
จังหวัดสระบุรีค่ะ
สระบุรีโอ
อือหือ
เค
รีสอร์ทก็ยังอยู่ที่สระบุรี
รีสอร์ทก็ยังอยู่ที่สระบุรีค่ะ
ครับ